สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะพี่แป๋วนะคะ วันนี้ตื่นเช้ามานะคะ เป็นเวลาที่8โมงค่ะ8โมง10นาทีนะคะ อาบน้ำแต่งตัวทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราขาดไม่ได้ในตอนเช้านะคะ ก่อนที่จะทานอาหารเช้าหรือว่าทาน ของว่างนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวที่จะมาบำรุงผิวนะคะ บำรุงผิวของเราก่อนนะคะ ด้วยตัว ออร่าพลัส นะคะ ออร่าพลัส นะคะ ตัวนี้นะคะ จะช่วยให้ผิวของเราเปล่งปลั่ง แล้วก็ให้ดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ เจอแสงแดดเราก็สดใสนะคะ ผิวไม่ไหม้ไม่เกรียมนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้นะคะ มาเรามาชงเลยนะคะ นี่ ตัดไปเลยนะคะ แล้วก็จะชงในน้ำเลยนะคะ กลิ่นจะหอมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของหลายตัวมากๆเลยนะคะ ทั้งกีวีแล้วก็ส้มนะคะ ส้มซึ่งเป็นเกรปฟรุตนะคะ ที่นี่เราก็มีทานอยู่ แต่ว่าตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาเลยนะคะ มารับประทานกันเลยนะคะ ทานเลยค่ะ เขย่านะคะ เขย่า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 ก็จะดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาก็จะ สารอาหารครบเลยนะคะ แล้วก็มาเปิดรับประทานเลยค่ะ นี่นะคะ ทานเลยค่ะ นี่นะคะ เพื่อผิวสวยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทานทุกวันนะคะ เช้าและก่อนนอนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้มีความสุขแล้วก็ไม่ไข้ ไม่จน ไม่เจ็บนะคะ มีแต่ร่ำรวย เฮ้ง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 ค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บาย